อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อมาพบกันในช่วงตอนเช้านะฮะวันที่สองเมษายนหกห้าตรงกับวันเสาร์นะครับวันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะครับก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้สมาชิกทางช่องได้รับชมกันนะครับแอดก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์มานะครับจากคลิปแรกของงวดเนาะนะครับก็มีหลายท่านนะครับก็รับโชคนะฮะหลายท่านเลยนะครับแล้วก็มีบางท่านนะครับที่อาจจะผิดหวังในงวดนี้เนาะนะครับก็ขอให้สู้ๆเด้อนะครับงวดหน้ายังมีหวังนะฮะงวดหน้าอาจจะเป็นของเรานะฮะเพราะว่าศูนย์ในงวดนี้เนี่ยออกยากเลยนะฮะ ก็หลายคนก็อาจจะพลาดไปนะครับผมมาแก้มือใหม่นะฮะในงวดนี้วันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับผมในคลิปนี้เนี่ย ก็จะมีข้อมูลของย่าโมออกศึกนะฮะเจ้านี้เนี่ย สถิตินะครับก็หลุดแล้วสองงวดซ้อนเนาะนะครับในงวดนี้จะมาปังต่ออีกหรือไม่ติดตามกันนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นบนล่างตัวเดียวจากแอดระเด่นนะครับซึ่งสถิติก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลของลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับแอดนานาแล้วก็จะมีข้อมูลของเด่นบนยายผาสวรรค์บรรเลงเลขด้วยนะครับผมเอาละเราไม่รีรอเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมสูตรแรกของเรานะครับ สูตรแรกของเราก็จะเป็นของแอดมินโฮเนาะแอดมินโฮนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะฮะก็ให้หลุดเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับซึ่งเลขเด่นล่างเนี่ยให้มาที่หกแล้วก็เจ็ดเด้อนะครับตามสูตรสองตัวนะครับหกกับเจ็ดแล้วก็ชุดนี้นะฮะเป็นเลข ฟันนะครับเลขฟันของแอดมินโฮ ก็ฟันไปที่หก ตัวเดียวเน้นๆนะครับและชุดจับคู่ล่างให้มาที่หกสอง หกสามและหกเจ็ดนะครับจากแอดมินโฮใครที่ชื่นชอบผลงานเนาะก็เสพข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปจะเป็นของอ่าเลขหลักสิบนะครับหลักสิบล่างจากแอดสามารถเนาะสำหรับในงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆไปที่หนึ่งนะฮะหลักสิบเต็มๆเนาะแต่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับก็ลองหาเลขดับหรือเลขเด่นมาลองคัดดูนะอย่างที่บอกเลยนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่สิบหกเมษายนนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม นะฮะ สี่ หก เจ็ด แล้วก็ แปด นะครับ เจ็ด ตัวด้วยกันเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเนาะนะก็ลองหาเลขดับหรือเลขเด่นมาลองจับชนหรือจับคัดดูนะฮะเพื่อที่จะให้มันน้อยชุดลง ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสามารถด้วยนะครับผมใครที่ชอบเซฟข้อมูลเอาไว้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนจากแอดระเด่นเนาะนะซึ่งแอดระเด่นนะครับ หลักสิบบนไปเข้าหลักหน่วยบนแปดเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่ สิบหก เมษายนนะครับอ่าให้มาที่ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามเด้อใครที่รอรับชมสูตรนี้อยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก สิบ บนแอดระเด่นด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นของรางวัลที่หนึ่งตัวเดียวนะครับอ่าในงวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มเลยไปที่หนึ่งหลักสิบของสามตัวบนนะครับ ออกบนมาที่หกหนึ่งแปดเด้อมาดูงวดใหม่นะใครที่ยังรอรับชมสูตรนี้อยู่นะครับ ก็วันที่ สิบหก เมษายน หกห้า เลขวิ่งหรือเด่นบน ให้มาที่ เจ็ด ตัวเดียวจากแอดมุกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมใครที่รออยู่เซฟข้อมูลเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมุกด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นของแอดหวานใจนะครับเป็นสูตรเด่นล่างนะฮะเด่นล่างเนาะสำหรับในงวดที่แล้วนะฮะเด่นล่างไม่ผ่านผ่านเฉพาะเด่นบนเท่านั้นนะครับมาแก้ตัวใหม่มาแก้มือใหม่ในงวดหน้าวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะฮะซึ่งก็จะมีเด่นล่าง สอง สี่ แล้วก็แปดนะครับอ่า สอง สี่ แล้วก็แปด ชอบเลขไหนจับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวานด้วยนะครับสูตรต่อไปก็จะเป็นสูตรนะครับเด่นหน่วยล่างนะครับสี่สูตรชนจากอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับซึ่งสูตรนี้ก็ให้เข้าจริงๆเนาะนะครับไปอ่าก็ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ทั้งสี่สูตรนี้ให้ชนไปที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าเข้าศูนย์หลักหน่วยตามสูตรเลยนะครับ ออกออกล่างหนึ่งศูนย์เนาะมาดูงวดใหม่กันนะฮะวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับสูตรแรกนะครับสูตรสอง สูตรสาม และสูตรสี่นะครับทั้งสี่สูตรนี้ให้ชนไปที่สองตัวเดียวเน้นๆนะครับแล้วก็รอไปที่เก้าเนาะนะครับอ่า เด่นหน่วยล่างชนสองและรองไปที่เก้านะครับในงวดนี้สองหรือเก้าจะมาหลักหน่วยล่างติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ราชนกมีโชคด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นของปกผังเลขนะครับผมซึ่ง อ่าเป็นเลขเด่นเห็นชัดเนาะเด่นบนล่างแบบไม่ปักหลักนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะฮะเข้าเต็มเต็มเลยไปที่แปดหลักหน่วยของสามตัวบนนะฮะออกไปที่หกหนึ่งแปดเด้อมาดูงวดใหม่นะครับผมวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับอ่าเลขเด่นเห็นชัดเนี่ยในงวดนี้คือหกแล้วก็เจ็ดนะครับเป็นเลขเด่น บนล่างเด้อแบบไม่ปักหลักนะครับผมใครที่รอชมปกผังเลขอยู่นะก็เสียข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากปกผังเลขนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรของนะครับ ตารางจากแอดแพนแพนพารวยนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาถ้าใครเล่นโต๊ดบนก็เข้าไปที่แปดหกหกแปดเนาะแต่ถ้าตามสูตรนั้นถือว่าให้หลุดนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะฮะตารางในงวดนี้มีเลขศูนย์นะครับเลขเก้าเลขเจ็ดและเลขสองนะครับอ่าและจับคู่ได้นะครับเก้าสอง เก้าเจ็ดนะครับเจ็ดสองและสองศูนย์นะครับเป็นของแอดแผ่นแผ่นพารวยใครที่รอชมสูตรนี้อยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแผ่นแผ่นพารวยด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นของอาจารย์กุยสระกาวนะครับกุยสระกาวในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดเนาะนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้านะครับวันที่ สิบหกเมษายนหกห้าเด้อนะครับมีชุดสามตัวบนนะครับทั้งหมดห้าชุดด้วยกันนะครับสามเจ็ดศูนย์กับสามเจ็ดหนึ่งนะฮะสามเก้าแปด ห้าเก้าเจ็ดและสามหกอ่าแล้วก็สามแปดหกนะครับ แล้วก็ชุดล่างเนี่ยให้มาที่ห้าเจ็ดนะครับห้าแปด สองเจ็ดและก็สองแปดนะครับชุดรองคืออ่าสามเจ็ดเนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะตัดเล่นชุดสองตัวบนด้วยนะครับจากชุดสามตัวเนาะของ กุยสระกาวนะครับใครที่ชื่นชอบสูตรนี้ก็เสียข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กุยสระกาวด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปคือสูตรของเลขไม่นามาล่างหรือดับล่างทุกๆหลักนะครับอาจารย์ชนะพลสายแข็งเนาะนะครับถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ดีเลยว่านะฮะดับผ่านมาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยเนาะนะครับบางงวดก็หลุดบ้างเป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคนะครับในงวดที่แล้วนะฮะก็ถือว่าให้ผ่านเนาะให้มาที่ดับล่างทุกๆหลักคือแปดนะครับถือว่าให้ผ่านออกล่างมาที่หนึ่งศูนย์นะครับมาดูงวดใหม่วันที่สิบหกเมษายนนะครับเลขดับล่างคือสี่ทุกๆหลักตัวเดียวนะครับอ่าเลขดับล่างทุกๆหลักคือสี่เด้อใครที่รอชมเลขดับของอาจารย์ชนะพลนะก็รับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ และสูตรต่อไปก็คือสูตรของนะครับเลขเด่นบนร้อยสิบหน่วยบนอาจารย์ อาเก้เนาะหรือว่าบารมีพ่อแก่นะครับหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะฮะในงวดที่แล้วนะครับเข้าเต็มเต็มไปที่หกนะครับแล้วก็แปดหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับอ่ามาดูงวดใหม่นะครับวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับผมเด่นบนเนี่ยให้มาที่หก เจ็ดแล้วก็แปด ตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับทุกท่านเนาะนะหก เจ็ดหรือแปดจะมาหลักไหนติดตามกันเด้อขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยต่อในงวดหน้านะครับผมนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเก้บารมีพ่อแก่เด่นบนร้อยสิบหน่วยบนนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อมาก็จะเป็นสูตรนะครับเด่นบนนะครับเด่นบนของยายผาสวรรค์บรรเลงเลขเด้อนะครับสูตรนี้เนี่ยก็ถือว่าเดินดีมาแล้วเนี่ยสี่งวดติดๆเลยมาดูงวดใหม่สินะฮะจะผ่านหรือจะไม่ผ่านนะครับติดตามกันด้วยขอให้ปังปังเฮงเฮงนะครับวันที่ สิบอ่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ศูนย์อ่าเข้าไปที่หนึ่งนะครับขออภัยเข้าไปที่หนึ่งหลักสิบของสามตัวบนนะครับ ออกมาที่บนคือหกหนึ่งแปดนะครับวันที่สิบหกเมษายนหกห้านี้นะครับเด่นบนคือสอง สามแล้วก็เก้านะครับสอง สามแล้วก็เก้าเด้อใครที่รอชมนะครับสูตรนี้อยู่ของยายผาสวรรค์รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากยายผาด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นของลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรนี้เนี่ย ปังอีกแล้วนะครับทุกท่านเข้าไปที่นะฮะแปดหนึ่งนะครับเป็นตัวกลับของสองตัวบนเนาะและเข้าไปที่เด่นแปดด้วยนะครับผมอ่าในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับ อ่าก็เลขเด่นเนี่ยให้มาที่ศูนย์ สามแล้วก็เจ็ดนะครับอ่าศูนย์ สามแล้วก็เจ็ดนะฮะแล้วก็จะมีชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้งสามตัวนี้ทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันเนอะตามสูตรยังคงเหมือนเดิมนะครับ มีศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับสามสี่ สามแปด สามเก้าและ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับใครที่ติดตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยเด้อนะครับใครที่รออยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้นะครับลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับผมก็เป็นของแอดนานารวมทุกๆสูตรนี้นะฮะในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับถ้าใคร ติดตามอยู่เนาะนะครับแอดก็จะรวบรวมให้นะครับในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะฮะ ในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกห้าแอดนานาเข้าไปที่นะครับแปดนะครับหลักหน่วยของสามตัวบนเนาะนะอ่ามา แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับชุดสามตัวบนเนาะเข้าไปที่ชุดโต๊ดนะครับของสามตัวบน นะครับก็คือแปดนะครับแปดหนึ่งหกนะฮะชุดโต๊ดของสามตัวบนแล้วก็นอกจากนี้นะฮะชุดเต็มล่างของแอดนานาเหมือนกันนะครับ แต่เข้าเป็นตัวกลับเด้อนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับผมศูนย์ หนึ่งตัวกลับของสองตัวล่างนะครับทุกๆสูตรนี้เข้านะฮะเต็มเต็มนะครับทุกๆสูตรเลยนะครับผมอ่ามาดูงวดใหม่กันสินะฮะวันที่สิบหกเมษายนหกสิบห้าก็มาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีเลขเด่นบนนะฮะคือสองแล้วก็สามนะครับเด่นบนคือสองแล้วก็สามนะครับผมแล้วก็จะมีชุดจับคู่สามตัวบนนะฮะในงวดนี้ค่อนข้างที่จะออกมาเร็วเลยนะครับเลขเด่นสองเนี่ยนะฮะตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งนะครับดูดีๆเด้อตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งจนถึงสองแปดเก้านะครับตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งจนถึงสองแปดเก้าเด้อและเด่นสามเนี่ยชุดสามตัวบนทั้งหมดให้มาตามนี้ตั้งแต่สามศูนย์หนึ่งจนถึงสามแปดเก้าเช่นกันนะฮะเปลี่ยนเฉพาะหลักร้อยบนเนาะ อ่าก็หลักร้อยบนคือสองแล้วก็สามนะครับปักหลักไปเลยนะครับ นะตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งจนถึงสองแปดเก้าและสามศูนย์หนึ่งจนถึงสามแปดเก้าให้มาตามนี้นะฮะแคปข้อมูลเอาไว้เลยเด้อนะครับส่วนใบนี้เป็นชุดเต็มล่างแอดนานานะครับสำหรับในงวดนี้นะฮะให้มาที่เลขดับขาดล่างคืออ่าหนึ่ง ตัวเดียวนะฮะเลขดับล่างคือหนึ่งนะครับผมและชุดเต็มล่างทั้งหมดนะครับ อ่า ยี่สิบห้าชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่หนึ่งสองนะครับจนถึงเจ็ดหกนะฮะปักหลักสิบไปที่หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดและเจ็ดนะครับปักหลักหน่วยไปที่สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะครับผมใครที่รอชมของแอดนาทั้งสามสูตรนี้เซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดนานาทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลด้วยนะครับผม สูตรต่อไปก็คือสูตรนะครับเด่นบนแล้วก็เด่นล่างหนึ่งอ่าสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะนะครับเรามาเริ่มที่สูตรบนกันก่อนเนาะสูตรบนเนี่ยนะฮะเข้าเต็มเต็มเลยไปที่แปดนะครับหลักหน่วยของสามตัวบนก็ออกบนมาที่หก หนึ่ง แปดนะครับและสูตรล่างนะครับก็ ให้เข้าไปที่นะครับให้เข้าไปที่ศูนย์หลักหน่วยของสองตัวล่างเนาะนะฮะก็ถือว่ารับกินทั้งบนรับกินทั้งล่างสำหรับสายวิ่งนะฮะอย่างเราเราเลยนะครับสำหรับสายวิ่งเนี่ยนะฮะรับกินทั้งบนรับกินทั้งล่างมาดูงวดใหม่กันสิวันที่สิบหกเมษายนหกสิบห้านะฮะเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวคือสองแล้วก็สามนะคือสองแล้วก็สามเด้อและเด่นล่างเหมือนกันนะครับให้มาที่สองแล้วก็สามเหมือนกันเลยนะกับเด่นบนนะครับอ่าก็มาลุ้นดูว่าสองกับสามจะมาบนหรือล่างหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างติดตามกันนะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดระเด่นเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังต่อในงวดหน้านะครับสำหรับสายวิ่งในงวดนี้อย่าพลาดห้ามพลาดเลยนะครับผมอ่าและข้อมูลต่อไปก็จะเป็นของย่าโมออกศึกเนาะไม่คิดไม่คาดฝันเลยว่าจะหลุดซ้อนสองงวดนะฮะก็ถือว่านะครับ ฟาดเคราะห์เต็มๆเนาะสองงวดนะฮะหรือถ้าใครนะครับถ้าถ้าใครไม่ตามของย่าโมออกศึกเนาะก็ถือว่าดวงดีนะฮะดวงดีเลยนะครับผมสำหรับในงวดที่แล้วก็ถือว่าให้หลุดเนาะสำหรับย่าโมนะฮะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าในงวดนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆนะครับผมวันที่สิบหกเมษายนหกสิบห้านะครับ อ่าเด่นล่างเนี่ยให้มาที่สอง สาม หกแล้วก็เจ็ดนะครับสอง สาม หกแล้วก็เจ็ดนะฮะใครที่รอชมของย่าโมออกศึกในงวดนี้นะฮะมาแน่ในงวดนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากย่าโมออกศึกเด่นล่างนะครับขอขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้เด้อนะครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบไปพร้อมๆกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดทั้งปีหกสิบห้าเลยเด้อนะครับก็ ในคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม